เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเงือดไหลาย แม่นหมดแล้วนี่ โอ้ย อ้วรั่วอยู่พี่น้อง บ่ฮู้สิเริ่มต้นหมองใดดี แม่นหมดค่ะนี่ เนี่ย เด้ง อืม ใส่ปลาร้าบองนิดนึงพี่น้อง อืม โอ้ โอ้ หิวข้าวก็หิวพี่น้อง อืม เบิ่งพี่น้องปลา ไปซื้อมาจากทะเลสดๆเลยค่ะเนาะปลาประมาณสิบห้าโลโตขนาดนี้หมดแล้วค่ะเนาะ ซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบคนพี่น้อง คักบ่ ปลาโทษ บ่แน่อาจสิมีไข่นะคะเนาะ ร้อยห้าสิบคนคุ้ม โตขนาดนี้ค่ะเนาะ ขึ้นมาจากทะเลสดๆเลยค่ะเนาะ มาเบิ่งว่ามาดามนุชจะยังกินเนาะค่ะเนาะนะ ปลาโทษนอร์เวย์ค่ะ คุณสาทำให้ ดีซี่มันใหญ่มากพี่น้อง สะใจกับการล้าง ประมาณสองโลกว่าคิดว่าตัวนี้ตัวเดียว What do you think how many kilo คนชาทูกิโลใช่ละ
Ja, tre kilo kanskje.
ประมาณสามกิโลสมองสาบอกที่ประเทศไทยเพิ่นให้ ล้างให้อย่างดีสิต้มใส่ผักขมที่เอามาเนาะสิเก็บมา สิต้มแบบว่าต้มน้ำปลาร้าซดน้ำมาพี่น้องเนาะสิแซ่บ ไปสิจัด ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเพราะว่ามัน เปิดพัดลมเพราะว่ามันควันเนาะค่ะเนาะ น้ำก็เดือดๆแล้วพี่น้องก็สิเอาปลาลงไปเลยถือว่าคุณสามีเฮ็ดให้เนาะ เอาปลาลงไปเลยค่ะเนาะต้มสดๆจั่งซี้พี่น้องเนาะ ซดน้ำพี่น้องเนาะ ใส่ลงไป ใส่ไปสามชิ้นพอ ชิ้นใกล้ๆหัวเอาไว้แต่คุณสาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิปิดฝาเนาะค่ะเนาะปิดฝาให้มันใกล้สุกก่อนเนาะ โอ้ยมือก็เลอะพี่น้องปิดฝา เด้อพี่น้องปิดฝา เดือดดงๆแล้วพี่น้อง โอ้ยเป็นตากินบ่พี่น้อง โอ้ ซีมน้ำจักหน่อยกันนะเนาะ อืมเป็นตาหวานพี่น้อง อืม อืม ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงค่ะเนาะใส่น้ำปลาอีกนิดนึง
น้องแล้วแล้วเด้อบัดนี้มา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  มาจวดนำกันพี่น้อง แซ่บๆปะจ้า น้องแล้วแล้วเด้อบัดนี้มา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  มาจวดนำกันพี่น้อง แซ่บๆปะจ้า
ต้มปลามันจะกินบ่พี่น้องใส่ผักหม มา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  กินนำกันพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ ข่อยเอาบักพริกป่นเหยาะใส่ชูรสน้ำปลาน้ำปลาแดกปลาร้าใส่ลงไปหมดนัวคักพี่น้องมาค่ะมา เห็นบ่พี่น้องต้มปลา เฮ็ดจนเทินอยู่ มามามา ปลาแดกบอง ข้างๆ อืม คำแรกแหกมันพี่น้อง อืม อืมมึงปลา คำแรกแหกมันพี่น้อง สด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  ฮ้อน อืม ฮ้อน ปลาโทดหวานหวานพี่น้องอืม สุดยอด อืม สดหวานพี่น้องผักหม อืม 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 แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง ปลาเนี่ย เนื้อเด้งเด้งพี่น้อง เด้ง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  อืม ใส่ปลาร้าบองนิดนึงพี่น้อง อืม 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 อ๋อหิวข้าวก็หิวพี่น้อง อืม โอ้ สุดยอดพี่น้องเด็ดเด็ดเด็ด เด็ด อืม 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 ทางกล้องตั้งบ่ยังเนาะค่ะเนาะ มันจะโค้งแซ่บมันอืม ผักหอมน่ะแซ่บแซ่บพี่น้อง เก็บได้กินทั้งปีพี่น้อง เขาเขาทนทนพี่น้องผักหอม มันสิอืมอธิบายบ่ถูกอ่ะ มัน มันต้มบ่เปื่อยง่ายเด้ อืม มันมีให้ต้มแบบเอาแบบเปื่อยเขาสิกินแบบกรอบมีมันมีให้สองระดับในการต้มเนาะค่ะเนาะนี่ต้องกินแบบเปื่อยนิดนึงค่ะ อืม โอ้ คักพี่น้อง อืม อืม คุณสาเฮ็ดปลาให้หมดพี่น้อง อืมก้าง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  เนื้อปลาพี่น้อง หวานคักหวานเนี่ย อืม อืม ผักขมนี่ เฮ็ดหยังกินก็แซ่บพี่น้อง ลวกแต่ว่าลวกกินกับน้ำพริกกาลวกกับน้ำพานเนาะแต่ว่านี่ต้มต้มใส่น้ำปลาแดกน้ำปลาร้ากับปลาโทษ โอ้ย หวานคักหวานเนี่ยพี่น้อง
ต้มปลามันจะกินบ่พี่น้องใส่ผักขม
<coughs> คืนนี้สิเฮ็ดผักเด็ดพี่น้อง
มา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  กินนำกันพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ
อืม มันจวบช่วง
ข่อยเอาบักพริกป่นเหยาะใส่ชูรสน้ำปลาน้ำปลาแดกปลาร้าใส่ลงไปหมดนัวคักพี่น้องมาค่ะมาจวดนำกัน
สุดยอด อืม คักแน่พี่น้อง คือคักแน่ อืม เนื้อปลาสดๆแผ่นนึงอะขาวๆนี่เห็นบ่ สดๆขาวๆนี่ อืม อืม หวาน เอาปลาร้าบองแอมนิดนึงแล้ว มันจะมีความเผ็ด อืม
Var godt.
Kjempegod. Veldig søt fisk der. โอ้ แซ่บแปะตายพี่น้อง
สุดยอด กลางมันกลางใหญ่พี่น้อง ผักขม ผักขมนี่ อยากให้พี่น้องทุกคนได้กินเนาะค่ะเนาะ แซ่บอีหลีพี่น้อง ฮ้อน ก็ฮ้อน ข่อยเพิ่งหิวข้าวเพิ่งเมื่อยพี่น้อง ก็ตัวหลายเด้อกินมันมัน ฮ้อน ได้ความนัวอันน้ำปลาร้าพี่ใหม่พี่น้อง แซ่บ หิวข้าวก็หิว อืม เนื้อปลาขาวๆพี่น้อง อยากให้พี่น้องทุกคนได้กินเนาะ แซ่บก็ผักขมบ้านเฮาพี่น้องเว้าดูๆคำว่าแซ่บแซ่บก็ผักขมบ้านเฮาเนาะบ่ได้ลืมศาสตร์เด้เฮามาอยู่เมืองนอกเฮากินของฟรีเนาะพี่น้องผักไปเก็บฟรีมันภูมิใจพี่น้องเนาะ อืม เพราะว่าผักอยู่นี่แพงแพงพี่น้อง ตั้งแต่ไอ้โรควบแวบมานี่ผัก กำน้อยๆเกือบห้าสิบคน สะใจครับพี่น้อง อืม ผักขมขอขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องข่อยหิวข้าวข่อยเก็บผักขมมาข่อยเมื่อยข่อยหิวข้าว อืมอาจจะกินมุมมามนะพี่น้องนะ ฝุ่นคนออกหุยๆพี่น้อง ข่อยฮ้อน อืม ขอโทษหลายๆพี่น้องกินมุมมามทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง อืม เจ็ดนาทีอ่ะอืม ก็ต้องแซ่บพี่น้อง อืม เนื้อปลาพี่น้อง เนื้อปลานี่เนื้อปลาสีขาวนุ่ม อืม อืม อ๋อ แซ่บแซ่บปากพี่น้อง อืม วิดีโอนี้มันสิมันสิยาวพี่น้องเนาะ มาดามมันก็ขอตัวไปกินข้าวต่อแล้วจ้ะเด้อ อืมอยากให้พี่น้องทุกคนกินผักขมฝรั่งเด้พี่น้อง ผักขมนอร์เวย์ แซ่บคักแซ่บแน่ อืม อืมอืมอืม อืม ไปกันเด้อพี่น้องเด้ออืม